สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปนะคะดวงสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณแล้วก็ดวงความรักนะคะของชาวพิจิกลัคนาพิจิกนะคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะซึ่งชาวพิจิกลัคนาพิจิกไม่ว่าคุณจะเกิดในโหราศาสตร์ไทยในโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ขอให้สถิตอยู่พิจิกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้โดยที่คุณเชื่อว่าคุณคือพิจิกนั่นแหละนะคะก็จะไปเริ่มกันที่การงานการเงินกันก่อนนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณแล้วก็ไปต่อกันกับดวงความรักความสัมพันธ์นะคะคนโสดค่ะคนแอบชอบนะคะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนมีคู่แล้วก็ตบท้ายกันด้วยคนเก่านั่นเองนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดวาร์ปกันเลยค่ะมาค่ะชาวพิจิกเปิดวาร์ปกันมาเราเรียบร้อยสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะซึ่งจากที่พี่เห็นนะจริงๆอะพิจิกตัวคุณเองอะเป็นคนที่มีความสามารถพร้อมเป็นคนที่สามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้แต่สิ่งหนึ่งที่พี่มีความรู้สึกคือมันเป็นจังหวะของบางท่านโทษทีให้ระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการไม่ได้อย่างใจอะเหมือนคนอื่นน่ะไม่ได้อย่างใจเราอะแล้วเราก็หงุดหงิดทั้งๆที่จริงๆโดยรวมชีวิตเรามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นน่ะอีกอย่างหนึ่งที่ขึ้นมาจากในหน้าไพ่พี่มีความรู้สึกในเรื่องของความน้อยใจด้วยห้าเหรียญมันเป็นไพ่ของคนที่น้อยใจแล้วมันขึ้นมาในตำแหน่งอรินั่นแปลว่ามันต้องเป็นอุปสรรคความน้อยใจถ้ามันเป็นเรื่องป่วยโอเคป่วยก็คือป่วยแหละแต่ถ้ามันเป็นเรื่องของความน้อยใจอ่ะมันเป็นในเรื่องที่แบบมารีเลทมากับเก้าถ้วยอ่ะมันคือการที่พออะไรหลายๆอย่างมันไม่ได้อย่างใจเราโลกไม่ได้หมุนรอบตัวเราเครียดซึ่งจริงๆวิธีการมันแก้ง่ายๆโดยที่เราอย่าเอาความสุขของเราไปผูกไว้กับคนอื่นแค่นี้เลยเพราะจากที่เห็นเนี่ยหนึ่งการเงินของคุณน่ะมันจะมีเกณฑ์ที่คุณจะใช้เงินไปกับสิ่งที่คุณไม่ได้อยากได้จริงๆโอเคถ้ามันเป็นในเรื่องของการเดินทางก็ใช้ไปเถอะเพื่อความสบายอกสบายใจของเราแต่ถ้ามันเป็นในสิ่งที่พี่แอบมีความรู้สึกเหมือนประมาณว่าคุณใช้คุณจ่ายคุณไม่รู้จะทำยังไงคุณก็ซื้อๆไปเสร็จแล้วคุณก็วางกองมันทิ้งไว้คุณไม่ได้สนใจมันอารมณ์เป็นแบบนั้นสองตำแหน่งเพื่อนคนใกล้ตัวคนรอบตัวมันจะมีเรื่องการเข้าใจผิดโดยอะไรรู้ไหมโดยการที่คุณคิดไปเองคือสิ่งที่เห็นมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเออเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ถ้าสนิทสนิทกันมีอะไรพี่เมย์แนะนำให้ถามนะถามแล้วก็พูดแล้วก็คุยอย่าเก็บตัวเองเป็น Sleepless Society นะชมรมนอนน้อยชมรมนอนไม่หลับไม่ได้นอนแล้วก็คิดวิตกกังวลไปเองไม่ควรอืมสามอีกเรื่องหนึ่งไม่เกี่ยวกับอีกสองข้อแรกเลยแต่มีความรู้สึกว่าถ้าใครคิดที่จะไปซื้อบ้าน มีเกณฑ์ที่บริเวณที่ข้างๆบ้านของคุณอะคุณไปเช็คให้ดีๆมันจะเป็นสถานที่ที่เหมือนแบบอาจจะเคยเป็นป่าช้าเก่าเป็นวัดเก่าถ้าคุณมีความรู้สึกว่าฉันเป็นคนมีเซนส์แล้วก็เห็นได้ง่าย เช็คใหม่เพราะถ้าคุณจ่ายไปแล้วอะยาก <laughs> เพราะตำแหน่งไพ่เป็นหนี้มันสูงมาก โอกาสที่จะได้เป็นหนี้โอกาสที่จะกู้ผ่านจะกู้บ้านกู้รถคุณจะกู้ผ่านนะจากในหน้าไพ่ที่ขึ้น แต่คราวนี้เสร็จอะนึกออกปะคนเราไม่ได้เป็นหนี้ก้อนได้บ่อยๆ เป็นได้แหละแต่ไอ้จังหวะที่จะมาใช้เนี่ยจะยากนะคะ เอ่อ ตำแหน่งที่เห็นเนี่ยนอกเหนือจากน้ำหนักจะขึ้นแล้วนะในเรื่องของสุขภาพพี่เมย์เห็นเลยว่าน้ำหนักขึ้นสองแล้วมาระวังช่วงจังหวะที่คุณจะร้องไห้บ่อยๆสภาวะเซนซิทีฟกับตัวเองค่อนข้างสูงซึ่ง ไม่ต้องเซนซิทีฟได้เรื่องบางเรื่องมันไม่ต้องเป็นอย่างนั้น เราแค่เข้าใจว่าเรื่องบางเรื่องคำว่าการเลือกปฏิบัติก็ดีหรือการเลือกที่จะ อืม ดูแลไม่เท่ากันหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องปกติถ้าเรามองว่ามันเป็นเรื่องปกติได้แล้วเราเข้าใจว่าโอเค เราเป็นคนคนหนึ่งที่จะเจอเราสามารถถูกเลือกปฏิบัติที่ดีได้และเราบางทีเราก็อาจจะถูกเลือกปฏิบัติที่ไม่โอเคได้ ถ้ามันไม่ได้เหลือบ่ากว่าแรงหรือมันไม่ได้เดือดร้อนสร้างความเดือดร้อนให้เราหรือเบียดเบียนเราอย่างหนักอะไรเงี้ยปล่อยผ่านได้ให้ปล่อยผ่านไพ่ขึ้นมาบอกแบบนี้ นะคะในเรื่องการงานการเรียนไพ่ขึ้น judgment นั่นแปลว่ามันจะเป็นช่วงจังหวะที่ตัวคุณจะได้รู้แล้วนะ ว่าคุณสามารถไปต่อกับสิ่งที่คุณทำได้อยู่หรือไม่ คุณจะรู้แล้วนะ ว่าโอเคทางนี้แหละคือทางที่ฉันเลือกถูกแล้วหรือไม่มันต้องมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงมันต้องเลือกทางใดทางหนึ่งละ มันต้องเปลี่ยนแปลงละ นะคะแล้วมันมีเกณฑ์อย่างหนึ่งด้วยนะ อยากให้เลือกด้วยความ ด้วยการใช้สติและหลักเหตุและผลเพราะในอนาคตมันจะเป็นในลักษณะเหมือนประมาณว่าพอคุณเลือกไปเส้นทางหนึ่งแล้วตีต่างถ้ามันเลือกด้วยอารมณ์ สิ่งเหล่านั้นมันจะ throwback กลับมาหาคุณอะแล้วมันจะเป็นอารมณ์เหมือนประมาณว่าลุงนี้ไม่น่าเลือกอย่างนี้เลย อืมเพราะมันจะส่งผลต่อ สังคมของคุณ ความคิดของคุณความสุขของคุณรายได้ของคุณ เพราะฉะนั้นใช้สติเยอะๆพอไพ่ขึ้นมาบอกคุณเป็นคนที่มีความสามารถคุณจะเป็นคนที่ช่วงระยะเวลานี้จะได้เข้าใกล้คนที่มีความรู้แล้วรู้จริงด้วย พยายามใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ นะคะเขาจะแนะนำคุณได้ยกเว้นเสียงแต่ว่าไพ่เก้าถ้วยเป็นไพ่ของคนที่แบบมั่นใจว่าตัวเองอ่ะดีแล้วแต่เก้าถ้วยมันไม่ใช่สิบถ้วยไงนั่นแปลว่าอยู่ยังไม่ใช่ the best มันยังมีอะไรที่ยังเติมเต็มได้อีก บุคคลที่ดีควรเป็นน้ำไม่เต็มแก้วอะไรประมาณนั้นน่ะ นะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย อืมบางท่านถูกจำกัดไปอยู่ใน friend zone นะคะแต่ในบางเคสถ้าเป็นคนรักกันเนี่ยก็ยังเป็นคนที่สามารถพึ่งพากันได้แต่ไม่ค่อยหวานซึ่งกันและกันสักเท่าไหร่ ก็พูดคุยสื่อสารกันได้ค่ะ อืม ในเรื่องราวของสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่โอเคไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วง ยังคงประคองได้แล้วก็จะมีโอกาสได้ไปเจอคุณหมอไปเจอคนที่ถ้าป่วยอยู่แล้วนะคะ เจอหมอเฉพาะทางค่ะ หมอเฉพาะทางที่ไปหาจะเป็นคนที่เก่งจริงๆค่ะ สามารถดีลได้ช่วยเหลือได้นะคะ และในอนาคตสำหรับใครหลายๆคนที่มีความรู้สึกว่า ไม่มั่นใจ พร้อมเป็นหนี้ไม่พร้อมเป็นหนี้ ไพ่ขึ้นสี่เหรียญ คุณต้องถามตัวเองว่าเราพร้อมกับการใช้ชีวิตแบบที่มันมีฟิกคอร์ส ไปยาวๆหรือยังอะไรเงี้ย ใช้เงินตามใจไม่ได้อะไรเงี้ย หรืออย่างพอไพ่ขึ้นมาในตำแหน่งนี้เป็นสี่เหรียญกับห้าเหรียญด้วยอะ มันเป็นในลักษณะที่มันก็ กัดฟันยาวๆเหมือนกันนะ อารมณ์ประมาณนี้ แต่ถามว่ากู้ผ่านไหมผ่านแหละ จากที่เห็น แต่ว่ามันก็จะมีช่วงที่เราจะต้องเหมือนแบบเอาเงินไปจ่ายตรงนี้ก่อน แล้วก็ หลังจากนั้นก็ค่อยมา มาคิดอีกทีว่าเราที่เหลือจะจ่ายอะไรได้ คุณต้องควบคุม คุณต้องประหยัด กอดเงินตัวเองไว้แน่นๆนิดนึง ประมาณนี้ค่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ชาวพิจิกลัคนาพิจิก เดี๋ยวเราไปต่อกันกับดวงความรักของคนโสดกันนะคะ คนโสด คนโสดพิจิกคุณจะมีใครเข้ามาไหมคะ ขอไพ่หน่อย Devil ค่ะ มีมังกร ควีนถือไม้นะคะ มี Devil มีควีนถือไม้ค่ะ มีไพ่สี่ดาบ แล้วก็ไพ่ห้าไม้ อืม พี่ว่าคนโสดจริงๆคุณมีคนในความสัมพันธ์ที่อีรุงตุงนางอยู่ มีคนที่คุณรู้สึกอยู่ แล้วก็ อาจจะยังไม่ ยังไม่ได้เคลียร์ สถานะยังเป็นคนคุยหรืออะไรก็ว่าไป แต่อีกนัยยะหนึ่งพี่ก็แอบมีความรู้สึกว่าชาวพิจิกบางท่านรู้สึกว่าความรักมันวุ่นวายอ่ะ ไม่มีก็ได้ช่วงเนี้ย อารมณ์ประมาณนั้นนะ คุณเลือกที่จะเพิกเฉย แต่พี่เชื่อว่าจริงๆอ่ะมีคนเข้ามา แต่คุณมีความรู้สึกว่า <laughs> ไม่เอาทรงนี้ดิ ไม่เอาแบบนี้ ไม่อยากได้แบบนี้ อะไรประมาณเนี้ย อาจจะมีคนเข้ามาเครซี่คุณมากๆก็ได้นะ แต่แบบไม่อ่ะ หนูอยากได้สายสติมากกว่า หนูก็ไม่อยากสตรองเกินไป เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณคะ ชาวพิจิกคนโสด หนึ่งไม้ สดใหม่ให้เยอะ เอาไป มีหนึ่งไม้ มีไพ่หกถ้วยนะคะ แล้วก็มีไพ่สี่ถ้วย คุณรู้สึกไงกับเขา สามถ้วย สิบเหรียญ แล้วก็ไพ่หนึ่งถ้วย โอเค จากที่เห็นนะ ชาวพิจิก พี่ว่าถ้าเป็นพิจิกไม่ใช่อยากไม่มีคู่นะ แต่พิจิกเป็นคนที่ถ้าจะมีคู่ต้องเป็นคู่ที่เรียกว่าให้สิบเหรียญกับคุณได้ ไม่ใช่ให้แค่ความรักนะ แต่มันเป็นลักษณะที่ให้ความมั่นคงได้ด้วยอะกัดก้อนเกลือกินเวอร์ชันนั้นไม่เอานะพี่เมย์ถึงรักหนูแค่ไหนแต่แบบไม่เอากัดก้อนเกลือกิน พี่พูดตรงๆจากไพ่ใบเนี้ย เป็นอย่างนั้นจอยๆพูดคุยสื่อสารกันได้ การมีคู่ก็ต้องทำให้ชีวิตดีๆด้วยอะอารมณ์นั้น ถ้าเขาคนนี้เป็นคนที่สามารถมอบมอบเรื่องนี้ให้คุณได้ตีโจทย์แตกในเรื่องนี้ได้ พี่ว่าคุณเปิดใจ หน้าไพ่เขา ความสัมพันธ์นี้ หนึ่งไม้หกถ้วย แล้วก็ไพ่สี่ถ้วย สถานการณ์ที่เห็นนะคะ เป็นเหมือนแบบ ถ้าคุณเปิดใจ ถ้าคุณรู้สึกดีกับเขา ถ้าคุณรักเขา สถานะในความสัมพันธ์นี้ติดขัดกันอยู่ที่แค่บางครั้งเรื่องอายุ บางครั้งเรื่องความเป็นเด็ก ยังไม่โตนะ หมายถึงวุฒิภาวะ แล้วบางครั้งเรื่องคนรักเก่า แค่นั้น แต่จริงๆแล้วเนี่ย เขารู้สึกดีกับคุณอยู่ สำหรับคนใหม่ที่เข้ามา อืม แนวโน้ม ขอให้แนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ มีไพ่แฮงแมน เนี่ย ขึ้นแฮงแมนมา ยังไม่ success ได้ง่ายถ้าเป็นกับคนนี้ในช่วงเวลานี้นะ ไพ่แนะนำสิ สิบถ้วย แล้วก็ไพ่ Emperor อ่ะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ เหมือนไพ่ขึ้นมาบ่งบอกว่า หนึ่ง ถ้าคนคนนี้หรือคนใดคนหนึ่ง คุณเป็นคนโสดถูกไหมอ่ะ ถ้าคุณมั่นใจว่านี่คือคนโสด เขาอาจจะเป็นคนที่ยังคาราคาซังกับคนเก่าเหมือนที่บอก คาราคาซังกับคนเก่า หรือเป็นคนที่ตัวเขาเองอาจจะ อืม ไม่ได้มีคู่ละ แต่มีลูกติด ใช่หกถ้วยมีลูกติด แล้วคุณจะต้องทำความเข้าใจ นะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้มันมีเป็นเรื่องราวของผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่มันต้องข้าม step ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว แต่ตัวเราเองเนี่ย รู้สึกได้เลยว่าถ้าเราได้ลงเอยกับ คนนี้นะ ความสัมพันธ์มันจะต้อง happy very enjoy แบบนี้แน่ๆ แต่ในช่วงระยะเวลานี้คนโสด กับคนที่เข้ามาแล้วก็ดูลาดเลาแล้ววันหน้าจะเป็นความรักความสัมพันธ์เนี้ย มันยังไม่มันยังไม่ง่าย เพราะส่วนหนึ่งพอขึ้นสี่ถ้วยมาด้วยพี่เมย์มองว่า มันน่าจะมีอะไรบางอย่างที่แบบ มันยังไม่ผ่าน อืม สี่ถ้วยเป็นไพ่ขี้งอนได้ด้วย ดูซิว่าเรางอนเก่งป่ะ ถ้าเรางอนเก่ง ถ้าเรามีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่มีความรู้สึกว่า ถ้ามันเป็นสิ่งเนี้ย โทษนะแบบ เหมือนแบบ ถ้าเราเจอเองแล้วเรารู้สึกว่ามันน่าเบื่อ นั่นแหละให้เรามาระวังไว้ ว่าเราทำแบบนี้กับคนคนนี้หรือเปล่า ประมาณนี้ค่ะ อ่า เดี๋ยวเราไปต่อกันกับ คนแอบชอบนะจ๊ะ ป่ะ คนแอบชอบ คนที่คุณแอบชอบอยู่นะคะ เขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับคุณ แฮงแมน สิบดาบ คิงถ้วย โอเค แฮงแมน สิบดาบ คิงถ้วย แล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคะ สามถ้วย ควีนถือเหรียญค่ะ แล้วก็ควีนถือไม้ จากที่เห็นคนที่แอบชอบนะ ถ้าตัวคุณเองเลือกที่จะนิ่งแล้วก็ไปโฟกัสที่ตัวเองแล้วในเวลานี้เนี่ย ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นคนที่พยายาม มากกับความสัมพันธ์นี้มานาน นะคะ แล้วก็ปัจจุบันคุณเลือกที่จะเห็นคุณค่าตัวเองแล้วนะคะ แล้วก็มาโฟกัสกับ เรื่องของตัวเอง อนาคตของตัวเอง enjoy อยู่กับสิ่งที่มันให้ความสุขกับคุณ เพื่อน สังคม การงาน ของกิน อ่า ตลาด ตลาดนัดหลายๆที่ที่เรารู้สึกว่าไปแล้วมันมีมวลแห่งพลังงานความสุขเสียงหัวเราะและของอร่อย เออ พี่เป็นสายกินนั่นแหละ พี่ก็จะพูดไปในโซนนี้นะคะ เขาสัมผัสได้ ว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นเรื่องราวติดค้าง คุณอาจจะเคยทำดีไว้กับเขามากแน่ๆก็ได้ แต่คุณดูนะ ควีนหันหน้าทางนี้ใช่ป่ะ คิงหันมาแล้ว ในขณะที่คุณไปสนใจแล้วโฟกัสในเรื่องอื่น เขาเริ่มหันมามองคุณ เขาเริ่มสนใจคุณ เขาเริ่มรู้สึกดีกับคุณ แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันคงพัฒนาได้ยากแล้วมั้ง เพราะว่า เหมือนในเวลานั้นตอนที่คุณสนใจเขา เขาก็ไม่สนใจคุณอารมณ์แบบเขาก็ทำคุณไม่แสบอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ ไปดูซิ แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะพิจิก คุณกับเขาจะเป็นอย่างไร แนวโน้มความสัมพันธ์ มีไพ่หกเหรียญขึ้น อืม จะมีการขอโอกาสกันเกิดขึ้นหรือเปล่า ไพ่แนะนำซิ ขอดูหน่อย อ่ะ ไนท์ถือดาบ แล้วก็ไฮโรแฟน โอเค พี่เมย์มองว่าความสัมพันธ์นี้โอกาสกลับมาปรับความเข้าใจแล้วก็เป็นเพื่อนกันได้ สตาร์ทกันจากความเป็นเพื่อนกันได้ แล้วก็จะมีการลองให้โอกาสในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง ส่วนในความสัมพันธ์นี้มันจะให้โอกาสกันในการเป็นเพื่อน ปรับความเข้าใจหรือให้โอกาสกันในระยะยาวว่าอ่ะ ฉันจะเปิดใจแล้วนะ ลองมาคุยกันนะว่าฉันก็โสด เธอก็โสดอะไรเงี้ยนะคะ เขาก็เริ่มมองเห็นความดีคุณแล้วล่ะนะคะ ซึ่งไพ่ใบนี้นอกจากมันเป็นไพ่ friend zone อะ จริงๆไพ่ใบนี้คือไพ่ commitment นะ แต่เป็นการ commitment ที่เข้าตามตอกออกตามประตู เพราะฉะนั้นก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึง แต่ success เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไม่ว่าจะ friend zone หรือจะเป็นเพื่อนมันคือเป็นลักษณะของคนที่ปรารถนาดีต่อกัน วันหนึ่งความสัมพันธ์นี้จะได้รับการคัดเลือก ตรงไพ่แนะนำขึ้นไนท์ถือดาบนั่นแปลว่า บางทีสิ่งที่พลาดลงไปในความสัมพันธ์คือเรื่องของอารมณ์ และเรื่องของการกระโจนเข้าไปในความสัมพันธ์อย่างว่องไวเกินไป เขาตกกระจายเขากลัว <laughs> นะคะ ถึงแม้เราชอบเขาใช่ แต่เรากระโจนเข้าหาเขาไม่ได้นะ ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ โอเค จบไปแล้ว ก็ success นะ มีโอกาสประสบความสำเร็จ แต่ ช้าหน่อยแต่ก็ได้นะคะ ไปต่อกันกับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวพิจิกนะคะ เขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับคุณคะ ขอไพ่หน่อยค่ะ สองถ้วย มีสองถ้วย มีไนท์ถือไม้นะคะ สองถ้วย ไนท์ถือไม้ เด็กถือดาบ แล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ ขอไพ่หน่อย ห้าดาบ มีห้าดาบ The Empress นะคะ มีห้าดาบ มี The Empress แล้วก็มีไพ่หกไม้เท้า อ่ะ โอเค ในความสัมพันธ์นี้นะ ตัวเขาเนี่ยคอยส่องคอยมองดูคุณตลอด ในขณะที่ตัวคุณในเวลานี้เลือกที่จะถอยเลือกที่จะห่างออกมา เขาสัมผัสถึงความมามาหายหายของคุณได้ ไม่ใช่คนคนนี้ไม่มีใจให้คุณนะเนี่ย มีใจให้คุณรู้สึกดีกับคุณด้วย แต่อาจจะยังรู้สึกเหมือนแบบ อืม ยังไม่สะดวกในการคอมมิตเมนต์ หรือมีความรู้สึกเหมือนคุณจริงจังกับเขาหรือเปล่าเนี่ย มันดูมามาหายหายนะ ช่วงนี้มัน ห่างๆหายๆไม่ค่อยได้พูดได้คุยซึ่งกันและกันสักเท่าไหร่ นะคะ แต่ก็ยังในสายตาเขาอยู่ ในส่วนของตัวคุณเอง พี่ว่ามันเป็นแผนการของคุณนะ ห้าดาบ The Empress หกไม้เนี่ย เหมือนจังหวะคุณจะหายออกมาจากชีวิตเขาเพื่อให้เขาเสียดาย เพราะว่าคุณจะกลับมาสวยขึ้นหล่อขึ้นเป็นคนที่เป๊ะปังวังเวอร์มากขึ้น แล้วสุดท้ายคุณก็ plan ได้ว่าและสุดท้ายฉันก็จะประสบความสำเร็จจนฉันได้เป็นตัวจริงในความสัมพันธ์ ขออ่านแบบนี้แล้วกัน มโนกันไป <laughs> แต่พี่ว่ามันเป็นแบบเนี้ย ใครที่ได้หน้าไพ่นี้แล้วเจอเรื่องราวแบบนี้อยู่คุณจะเข้าใจที่พี่พูด ใช่ค่ะ หนูจะทำให้เขาเสียดายหนู แล้วเขาจะต้องมาซีโรราบกับหนูค่ะ อ่ะ พิจิกไปต่อ แนวโน้มความสัมพันธ์ เขาจะมาซีโรราบไหม เขาดูสิ แผนที่เธอวางไว้จะประสบความสำเร็จไหม ขอไพ่พิจิกค่ะ ว้าว สี่ไม้เท้า อยากจะปรบมือให้เลยอะ ไพ่แนะนำสิ ไพ่แนะนำ ไพ่แนะนำเป็น The Magician The Magician กับสิบดาบ โอเค ความสัมพันธ์นี้นะ ไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องเอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็ด้วยคาถานะ โอเค สิบดาบเนี่ย ขึ้นมาไม่พูดไม่ได้ ความสัมพันธ์เนี้ย จะไม่ success ถ้าคนใดคนหนึ่งมีคนของตัวเองไปแล้ว สุดท้ายก็ต้องจบ เพราะจบด้วยคำว่าครอบครัวนะคะ แต่ถ้าในอีกเคสหนึ่ง ถ้าความสัมพันธ์นี้นะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เราโสดเขาโสด คุณมีโอกาสได้ใจเขาแน่นอนหลังจากที่คุณ คุณเหมือนแบบคุณถอดปลั๊กความสัมพันธ์นี้ค่ะ คุณไม่คิดที่จะไปต่อ คนคนนี้จะคิดได้ตอนที่ความสัมพันธ์นี้มันดูจบ เขาจะมันจะไปกระเตื้องเขาได้นะคะ ดูจบแน่ๆ เนี่ย เป็นไพ่ที่ขึ้น The Magician คุณต้องเล่นกลให้เป็นกับความสัมพันธ์เนี้ย คุณถึงจะชนะใจเขาได้ และสุดท้ายคุณก็จะได้ อยู่บ้านเดียวกับเขาอะค่ะ สี่ไม้เท้า ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่ะ โอเค จบไปแล้ว ชาวพิจิก คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่นะคะ เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณคะ ขอไพ่หน่อยค่ะ The World The World หนึ่งดาบนะคะ แล้วก็ Justice นะคะ คุณรู้สึกไงกับเขาคะ คนมีคู่ แปดถ้วย Wheel of Fortune แล้วก็ไพ่ Emperor นะคะ อืม หน้าไพ่เนี่ย เอาตรงนะ พี่มีความรู้สึกถ้าคุณไม่ได้คิดที่จะไปจดทะเบียนสมรส คุณจะไปจดทะเบียนหย่า เพราะว่าอะไรหลายๆอย่างมันไม่เหมือนเดิม ขอให้เป็นเป็นทะเบียนสมรสไม่ใช่ทะเบียนหย่าเหอะ นะคะ มันเหมือนมันมาถึงจุดที่มันต้องตัดสินใจแล้วอะเหมือนแบบถ้ารักกันมาก็สุกงอมเต็มที่แล้วค่ะ แต่งงาน ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันพร้อมกันโยกย้าย เปลี่ยนแปลง ซึ่งการแต่งงานนี้นะคะ มันจำเป็นที่จะต้องละทิ้ง ทางฝั่งคุณก็จะต้องละทิ้งบางสิ่งบางอย่างในชีวิตคุณเพื่อที่จะ มาใช้ชีวิตอยู่กับคนคนนี้ ชีวิตคุณเปลี่ยนไปเลยค่ะ ชีวิตคุณเปลี่ยนไปเลย แต่ถ้าในเคสตรงกันข้าม มันก็จะเป็นในลักษณะที่แบบ ชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน แต่คุณจะต้องออกมาดูแลตัวเอง อืม ขอมาเป็นเคสแรกเถอะนะ <laughs> แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ คนมีคู่ชาวพิจิกค่ะ ไพ่ขึ้นสองเหรียญ นะคะ ไพ่แนะนำสิ ไพ่แนะนำ ขอไพ่แนะนำค่ะ ขึ้นเจ็ดเหรียญ แล้วก็ไพ่ไนท์ถือถ้วย โอเค อืม ถ้าเป็นในเคสแบบทั่วๆไปนะ เออ เอาไงไม่ใช่เคสทั่วไป ถ้าเป็นในเคสของการ commitment อ่ะ โอเค จะมา commitment จะมาจดทะเบียนสมรสอะไรกันก็ดี ไพ่ขึ้นมาบอกว่าในความสัมพันธ์นี้มันจะมีเรื่องของทรัพย์สินความมั่นคงเข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะ ทรัพย์สินความมั่นคงเข้ามาเกี่ยวข้อง คุณมีเท่าไหร่มา เขามีเท่าไหร่มา เจรจากันให้ดี ใครจะเป็นคนถือเงิน หน้าไพ่ขึ้นมาแบบเหมือน ความสัมพันธ์นี้มันมีเรื่องเนี้ย เข้ามาเป็นประเด็นอยู่เหมือนกันนะ กระเป๋าใคร กระเป๋าซ้าย กระเป๋าขวา คุณหรือเขา กระเป๋าแยกกันไหม หรือรวมกัน อะไรที่รวมกัน อะไรที่แยกกัน อะไรประมาณนี้ จะต้องมีการเจรจาพูดคุยนะคะ แล้วก็ ซึ่งจริงๆมันมีผลมากเลยนะ จากที่เห็นเนี่ย เรื่องของความ ความมีไม่มีอะไรเงี้ย เรื่อง ซึ่งเป็นเรื่องของเงินด้วยนะ อีกเคสหนึ่งในเรื่องของคนที่จะแบบจะไปแยก คนที่มีคู่กำลังที่จะไปแยก ก็ไกล่เกลี่ยกันให้ดีค่ะ ในเรื่องของทรัพย์สินนะคะ มันมีเรื่องราวของในเรื่องของทรัพย์สินขึ้นมา ไพ่แอบขึ้นมาบอกนิดนึงว่าคุณยังเป็นเพื่อนกันได้นะ คนมีคู่ คุณยังเป็นเพื่อนกันได้ คุณยังพูดคุย ยังสื่อสารกันได้ คุณไม่ต้องกลัวนะคะ ให้คุยกันดีๆ คุยเหมือนคนที่เคยรักกันมา อืม คุยเหมือนคนที่เคยรักกันมา ไม่ใช่คนที่เป็นศัตรูกัน เรื่องราวที่เคยสั่งสมกันมาหลายๆอย่างที่มีมาสร้างมาร่วมกันก็ นั่นแหละ ก็ค่อยๆแจกแจงไป มันยังมีอะไรที่คุณและเขายังต้องวนๆเวียนๆอยู่รอบๆตัวกันอีกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ โอเค คนมีคู่ได้มาประมาณนี้นะคะ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปกับคนเก่ากันนะคะ คนเก่าชาวพิจิกนะคะ เขาคนนั้นนะ คนเก่าของคุณน่ะ รู้สึกยังไงกับคุณคะ ขอไพ่หน่อยค่ะ เดท สมกับเป็นคนเก่า Empress นะคะ แล้วก็ไพ่ ไนท์ถือไม้ โห พี่เมย์ไปโดนกล้องปะ มันดูเบี้ยวๆ โอเค แล้วก็ คุณรู้สึกยังไงกับเขา คุณรู้สึกยังไงกับเขา เจ็ดถ้วย The World Judgment มันเหมือนคนตัดกันไม่ขาดจริงๆนะ ตั้งแต่เลิกลากันไปเหมือนคนจะเป็นคนที่แบบดีที่สุดสำหรับเขาเลยอะ บางท่านเป็นครอบครัวที่มีลูกด้วยกันแล้วอะไรเงี้ย ในตัวส่วนของคุณช่วงนี้ก็รู้สึกฝันเห็นเขาเป็นพิเศษ เหมือนมียานอะไรสักอย่าง ส่งผ่านมาบอกว่าตัวเขาเนี่ย ตัวเขาก็แพลนที่จะติดต่อสื่อสารมาเช่นกันนะ มีความรู้สึกอย่างนั้น ยกเว้นถ้าเขาไม่ได้ติดต่อสื่อสารคุณมาคือเขากำลังแบบมุ่งหน้าไปหาคนใหม่มันมีแค่นั้นนะ แต่ตัวเราเนี่ยคิดถึงถึงเขาแน่นอน คิดถึงนึกถึงฝันถึงบางท่านเก็บไปฝันเรียบร้อย ในดูซิแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ สิบถ้วย my god ไพ่แนะนำซิขอดูหน่อย ไพ่นำขึ้นแฮงแมน กับไพ่ The Tower โอเค ความสัมพันธ์นี้นะ ความสัมพันธ์นี้นะ โอกาสได้ลงเอยเป็นไพ่สิบถ้วยเนี่ยนะ สิบถ้วยในที่นี้พี่เมย์มองว่าจะกลับมาหากันได้มันต้องมีคนใดคนหนึ่งละทิ้งสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ในเวลานี้แล้วก็ไปรักกันมา หรือมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันต้องผ่านจังหวะการ เนี่ยแฮงแมนกันไว้ทรมาน คิดถึงกันแต่ทำอะไรไม่ได้ คิดถึงกัน แต่ได้แค่คิดถึงกันนะ แต่ขยับไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ ต้องผ่านการเลิกรากันถึงจะรักกันได้ ผ่านการเลิกรากันถึงจะรู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันมีคุณค่าแค่ไหน แล้วถึงจะได้กลับมา แต่ถ้าในอีกเคสหนึ่ง ถ้าคนใดคนหนึ่งเนี่ย เป็นคนที่มีครอบครัวของตัวเองไปแล้วเนี่ยนะ ไพ่ขึ้นมาบอกเลยว่าเหมือนจะต้องบอกตัวเองนะว่าความสัมพันธ์นี้มันคือ episode สุดท้ายแล้ว มันจบแล้ว ถ้าเราอยากได้ episode ใหม่ต้องไม่ใช่คนเนี้ย เราก็เป็นคนที่สามารถมี ครอบครัว มีภาพที่สุขสันต์แบบนี้ได้เช่นกัน แต่แค่อย่ารั้งตัวเองไว้กับคนคนนี้ เพราะคนคนนี้คือของที่ expire ไปแล้ว แบบนี้ก็ได้เช่นกันด้วย อืม ประมาณนี้ค่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็ดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิก ลัคนาพิจิกในเดือนกุมภาพันธ์เนาะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะที่เข้ามารับชมคลิปกัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ subscribe like comment อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ